สวัสดีย้ำเสิร์ครับเอฟซีพี่น้องคนสองปลาดูกูทุกคนสวัสดีทั้งพี่น้องชาวไทยชาวเล่าและก็ชาวาต่า,วางประเทศล่ะพี่น้องพอกันก็บคนสองปลากับยกเาเด้อพี่น้องมือนนี้รอปลาคือเกาหลังจากว่างจากรารกิจเขามาปลาพี่น้องมาดูน้ำกันสีมนันเฮ็ดยังมือนนี้อ๋อพี่น้องพอกันเสาวันที่ยี่สิบเอ็ดพี่น้องยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ปีหกห้ามารอเบ่งปลาเด้อพี่น้องหลังจากมือว่านนี่กับ ตอนเรงๆตกยางหนักฝนสภาพป่าตอนนี้ซุ้มเต็มทีเลยพี่น้องรอรุนอีกสี่หามือขาด่าเฮ็ดดินเฮ็ดทั่วไปอาจเกิดเต็มทีอยู่พี่น้องรอบนี้ตกคากอยู่ฝนโอ้โสิได้สิมนันยังพี่น้องก็ต้งองรอรุนพี่น้องเอาเนยเกตสวัสดีค่ะวันเด้มรุลน้ำเนยเกตพี่น้องวันนี้ว่าทิ่ไปหาพ่อเฮ็ดนังแน่

เป็นเห็ดแดงเห็ดแดงนำมาเห็ดแดงนำมาออกพาฝนเลยอ๋เฮ็ดยังกระเก็บเลยพี่น้องเป็นเฮ็ดนอกฤดูกาลแซบห้านเมดแลวพี่น้องเห็ดหนานี่บ้านหนึ่งพี่น้องเราโง่เขาโอ้ยเล่มเลยพี่น้องเฮ็ดเหมือนี้อาจสีร้ายพี่น้องมันเป็นฝนตกนี่ละแดดออกนี่ละคุดว่าคักนะมาสิร้ายกับช่วงร้อยต่ออากาศละพี่น้องจากฝนตกซุ่มๆอยู่ดีๆแล้วก็กลายเป็นแดดนนละพี่น้องเฮ็ดสิเกิด ถ้าแดดล้วมักช่วงร้อยต่อสีกลายเป็นฝนเห็ดก็เกิดสรุปคือมันเกิดช่วงร้อยต่อระวังอากาศพี่น้องเห็ดต้องรอรุนกับคนสองปลากับย่าเกศพี่น้องย่าเกศเบิ่งเราบอกเฮ็ดกินบ่ได้เนาะเห็ดกอพี่น้องกอนาแหงเห็ดกอนาแหงงามั่ได้เราออกไหมอ่ะที่มีหลายๆเนาะ ตัวนี้ละงหงกัมผ่าบ่ยจาเก็บโอ้ยละงงมันแน่แล้วบางทีบ่ได้พอกำผ่าก็เป็นกำมผ่าตัวอยู่ดอกเดียวอู้เอ้าผอเฮ็ดยังกะเก็บพี่น้องมานนี้บ้านกะเก็บเป็นเฮ็ดหนอกเลยดูการกบนาเสื้อเด้อพี่น้องว่าเดือนกุมภาพันธ์มีฝนลงมาอย่างหนักมีเ no ห็ดเกิดเฮ็ดยังตัวนั้นเือ ล่าเรื่อเมื่อสองเมือ่อพี่น้องสภาประกาศเปลี่ยนจากฝนเป็นห่อนั่นแหละสิเกิดาคากอยู่คิดว่าดินมัดินก็ออกไม่อยู่เด้อม,มันสกปรกไม่อยู่รอฝนมันเล็งแห้งตกช่วง,ง,งวันที่สิบสี่พี่น้องแรกวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ห่อนเดียวนี่พี่น้องตกเกือบทุกเมือ่อฝนเฮ็ดยังทั้งนั้นแต่เฮ็ดลูกไฟก็ไม่นานหรอกฝนมองระดอกอ๋อกรล่อลุ่นพี่น้อง สีเด็แกงว่วมือนนี่ตั้งจากเมือ่อวานหางหายไปผี่น้องกิดภาลกิจก็เลยบปเดเขาปลาโอ้บระมาณเชี่ยวเห็ดละงอกนั่นเห็ดผงแดงสีออกอตัวนี้ออกเลยก็ไปตะแกงแสดบล่องว่ะล่องยู่บ่ตแกงหายกินดอกงามเ <c oughs> ม้งผีน้องแต่บ่เคยเกิดขาดว่าโบโดนดอกผี่น้องอาจมีเห็ดละงอกเกิดตามมาก็เป็นการ <c oughs> ขาดการเดิอผี่น้องก็ึนืนอยู่กับสภาพอากาศน้ำมันละ ยเฮ็ดแดงซําบอกเฮ็ดแดงซําพี่น้องดอกงามอยู่อุ้ยงามมโนอฝนคาเป็นคาขวบี่แฮงบุ้ยเนาะบุ้ยเนาะออกเลยลายเนียนแม่โมแน่คือการละมันกับเป็นดอกนึงพี่น้องโอ้ยลอยจะสองสามเมือดพี่น้องแดดออกนี่ละนี่สิบบม มีฟีดได้เนาะต,ตอนนี้นดินซุ่มเต็มทีเลยพี่น้องเพราะว่าฝนหนักแห้งสองสามเมื่อผ่านมาเมื่อคืนก็นกนลงยางหนักพี่น้องตอนนี้ก็บ,บ่ท่านเห็นแดดอยู่ยังเมื่อยังคึมอยู่อากาศก็ออกหนาวๆเลยพี่น้องเมื่อนี่รังสำ่ำบ,บ่ได้บ่บ่ปล่อยคนเป็นเสือนิ่มแนะน่นอ่ะเห็ดเช้าดินเห็ดเช้าดินเด้อพี่น้องเลยแกงหวานคือกันอดอีกสามสี่มื่อเด้อพี่น้องความเมื่ก็บเห็ดน้ำยายเกศ ออกแท้ผันอขาดว่าบรอยู่แมัปีโตกคากปานสภาพอากาศเปลี่ยนนี่เกิดแท้พี่น้องเห็ดข้อสูบเอาว่เอาต้องซำดอกอืบางทีฮามูมันตืม่สูบไได้นอหนาวว่อเลยๆยสภาพอากาศแปรปรวนอย่างนักเลยพี่น้องช่วงนี้ขาดว่าฝนหลอบนี่คือซีเมนตกทัวไถยอยู่พี่น้อง เห็ดแดงข้ามมกพี่น้องดอกงามครับมาอ่านเอาไปเามาเสด็จแกงยี่เล่ยยี่เกศนั่นได้เลยน้อได้เติมนั่นเด็แกงอ๋อเหรอส่วนนันข้าวไปเรื่อยๆอ้าวเพชรยังเห็ดก้อนหนาแห้งกับเพชรผืงกับจ้าอ๋อเนาก้อนหนาแห้งพี่น้องโอ้ยงามตัวราคาเพิ่นอันนี้เห็ดผืนเเจ้าน้องแมน เอาแกงแสบคือการเดือพี่น้องนี่ล้างเท้าทองเท้าโอ้ยพี่เนี่ยเคียถิ่มโอ้ยบอ้โหเนาะใส่ทองเนาะเออก็ล้างเคียร์ิังนี้ปีนโลทองขึ้นโลดเฮ็ดแนวคนบบกินหลายครักเจ๊เกดวยคุณเต็มอยู่อืมดอกงามสัมเป็นเฮ็ดบ่เคยกินพี่น้องเฮ็ดยังเฮ็ดกินได้บ่ทังนั้นล้างสัม เฮ็ดแดงซ้ำพี่น้องนีเกศพอเฮ็ดกินใดคนสองปลาพอทะเลฮ็ดกินบมไดนย่เกศที่เอาไปแกงให้กินอยู่แกงให้อยู่ร้อกันกินมันมีลากเห็ดพี่น้องปลานี่มันเป็นปลาที่สมบูรณ์ถ้ามีฝนมาอุณหภูมิเปลี่ยนนี่เกิดทุกเห็ดเลยพี่น้องอีกดอกนึงเห็ดลังซ้ำสุไข่ก็เป็ยา เก็บไปเก็บมาเต็มตาคือกันไหนเต็มพออีกแล้วบริเวณเดิมๆบริเวณเดิมๆม้ยขาฝนมือแกงหวานเต้อพี่น้องเฮ็ดตัวนี้ครับเป็นภูเก็ตเฮ็ดยังข้าวดินเฮ็ดข้าวดินอืดอกงามตอละงามปูเฮ็เก็บเห็ดหนาวหนาวพี่น้องเลยตอนนี้มันไม่มีแดดเลยตอนนี้ยังงามคู่ดอกนี้ยังงาม เล่ากันเด้อเอฟซี ee, พี่น้องคนทรงปลาแดดดีแบสามสี่หมื่นเนาะบูมแท่เนาะบูมแท่ค่อมชืุนในดินตอนนี้เต็มทีเลยพี่น้องสภาพปลาบ่าคือนาแหล่งพี่น้องมีน้ำเต็มคลองอยู่พนป่านหนาพืชสป้าหนามีซุน่นาพูดละพี่น้นนนนองตอนนี้เจริญสำหรับเห็นปะดอกยางงามเลย เฮ็ดตัวนี้ออกก่อนโมไว้เดี๋ยวละงอก็ตามมาเฮ็ดอื่นตามมาตามมาเรื่อยๆก่อนนี้ตาใช้เก็บกับได้พ่อแกงเลยพี่น้องมันเป็นเฮ็ดแดงน่องมันนี่น่องนี่แล้วแนวแส็บผู้เฒ่าคนมักตัวเห็ดแนวนี้ผู้นุ่มกับมาคือกันหวานเห็ดแดงเห็ดดินนี่ก็โอเคแล้วล่ะพี่น้องโอ้ยสองดอกสองดอกเนาะเบิ้ดไป ท่างพี่อีกดั่งอย่างนี้เนาะโอ้ฝนดอกหนึ่ง,โอ,องโอ้ออกน้ำปลาหวัวกุ้ยเอาเล่มไปเล่มมาก,กับสีดแดงอยงู่ดอกพี่น้องเอามาอันแต่เฮ็ดหลังซ้ำนี่ละมื่อนี่<อ>ขาขาดบ่บ่ขามันเกิดคืณเลยปลอมเกิดคนเอาข้าวดิดดอกหนึ่ง ยนกือกุฝนตกถือฝนเนาะมันจะกาดไปตาฝนห่ำยาเกเจะกันฝนกับมีจอมีหลมมานํำอยู่เนาะเขาดินอีกดอกนึงฝนเหงนีตัวนี้เปื่อยตัวนี้เปื่อยเนาะเาเกดมันเฮ็ดดินพี่น้องเมื่อี้เขาไปเบิ่งเห็ดบดไบยาเกเาไิกไอื จ้าไก่ไงงาซี่หักงาเข้าขพี่เบิ้งก่อนพี่น้องเสื้อหมนานงานทั้งลุมที่มันหักลงค้นเก็บก่อนพี่น้องยังแต่ทึ่งต้นผลเป็นไม้ซี่ตายหุ่นเกิดเต็มอยู่เอาบได้ดอกอ่มีแต่ดอกเคสละพี่น้องคนเนาะได้แต่งเงี้ยแนมเนาะ<อ>ก้าแห้งพี่น้องดอกย่างงาม อันใ้นล่นนี้กระิข้่ยอยู่ผลดอกน้องดอกลายดอกน้องอ,อุ้ยพี่น้องเลยดอกงามแห่งน้ะแตะแกงหวานดีแฮงซื้ออกหน่อยแท่ไหะสองดอกแมนบ่ก็น่าแหงนองเออมแมนก็น้าแหงสองดอก,ดอกนามแหงนาแหงมึงตีราคาพี่น้องเลย <laughs> ดอกบัวปีแห้งนอบับดีแหง้แหงปันเห็ดหนาฝนปันเห็ดหนาสิงหาพี่น้องเอ,อ้เยกเหตเดือนกุมภาเอ้าตายเจเกตได้แกงใหญ่เลยพี่น้องบานนี่มันอยู่เอ,อ้าถือว่ามันอยู่พี่นอ้องยางรอ,อกเก็บเห็ดบรรยากาศขึ้นฟ้าขึ้นฝนพี่น้องมโมนี่วันที่ยีซีบเอสกุมภาปีหกหาดอกนี้แห้งงามน้อยเจเกตเออมึงเนี่ยพี่น้องเพชรกรนาแหง้งกีดีนโป๊กเปิน อ้ยงามคักงามอุ้ยค่ะไดๆจะหลุดหนีได้โน่ร้อยบ่อยแยกเกศทางนั้นไรเลยเนาะพี่มิเตเฮตโอ้พี่มาเอาดอกพี่ก่อนงานจังได้คนนั้นว่าบ่เถาเมื่อท่านเถาดอกมันบ่เห็นเลี้ยงมันใส่ดอกพี่มันเห็ดก่อนนห้าแห้งพี่น้องบ้านนี้อ๋กลับไปมองแยกเกศผ่อลายแห้งเพิ่นวะ คนบอกคนบดเถาพี่น้องเอ้ยยางไก่เห็นอยู่แต่ต้องเห็นโอ้ฝนมีแต่เมืองามนอเออกเมียนสิหู๋ดอกงามมีรีพี่นองคุณยางมาว่างเด้อทางหลังเน่อยู่ใต่ต้องบ่เห็นบ่สังเกตดีกับบ่เห็นตเองมันเพิ่อขึ้นนี่ตอเห็นเถาบ่ใส่บ่แงังไดอยู่แกงแดอยู่ตัวหอน เบงตาเจเกตเลยพี่น้องบาเนี้เดยวเต้องามเนาะย่างไปเกือบเหยียบบงหันบเห็นจำผมมันได้อยู่พี่น้องพ่อจะเกตเขามาเบื้องผมมันเคยเกิดฐานบอนอ่อเถานะอืฐานบ่อเถาเนร้ายก็ดีแล้วคนเป็นเสือต่อไปเฮดเกิดช่วงมือวังหันก็เพ่ค่อยในมาตเตรมทีปนไดนพี่น้องติดธุระน้ำให้น้ำสวนอยู่หลังจากนี้ก็คือซีเมน ว่างอยู่ดอกพี่น้องบรรยากาศกลางเดือนกุมภาพพี่น้องลักษณะอากาศปันเดือนสิบเอ็ดพี่น้องตอนนี้ฝนฝนลินอยู่ประแปะปะแปะอยู่สภาพอากาศเปลี่ยนคักพี่น้องหลังจากฝนหยุดนี่ล่ละพี่น้องคาดว่าถ้าแดดมาวัานนี้อาจเกิดร้ายพี่น้องเห็ดตอนนี้ฝนตกสุกร้ายเห็ดกับบ่เต็มทีปันได รอตอนสภาประกาศเปลี่ยนลหละพี่น้องดินเชิญเต็มทีแบบนี้ขาดบาสิหลายอยู่ยัเก็บงวนอยู่กับเห็ดยังด้กลางลมเก็บระบับานเลยคนลงเม็ดพีน่น้องเอ้ยน้องอเห็ดบดดินดอกหนึง่งพี่น้องโอ้ยก็อยู่อดอกเดียวเนาะดอกเปเหลืออยู่นเนาะคเคยเกิดลายได้แถวนี่มไม่ตองใบไม,ไม้แห้งมันหนาพี่น้องขาดอกใบใหญ่เต็มทีกับบวเห็น กลางกลางลมเก็บเพชรพี่น้องเอ้ยมนก้อนหนาแหงก็ไมีดอกเดียวเนาะดอกเดียวก็ตีนออกเป็นหนึ่นลลงเม็ดปอแปะปอแปะบรรยากาศปานเดือนสิบเอ็ดพี่น้องก็เสียกันผลใสอย่งเราเลยมาใสดอกบ๊วแห้งดอกคือ อย่างพาสายฝนเก็บเพชรเดือนกุมภาพันธ์กันพี่น้องมือนี้ยีเว็ดกุมภาพันธ์กับบรรยากาศขึ้นฝ้าคึ้ฝนฝนหย่อยพี่น้องสภาพปลาเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้กับบ่คือถุกปีเด้อพี่น้องปลาบ่ได้แหงแรงพี่น้องชุ่มซึนใบใหม่ปงเขียวขจีคือเกาพี่น้องปั่นหนาฝนเอาพี่น้องฝนกระลงเม็ด น้าึ้นเรื่อยเด้อพี่น้องเอาให้เกตเจอเฮ็ดละโง,งกบานมันมีใส่เสือกันฝนแล้วเอาจ่องให้ผู้ชาย <laughs> เม็ดนัก<ด>นขึ้นเรื่อยพี่น้อง,องตอนนี้ให้เกตได้ใส่เสือกันฝนละ่ะอวันลมผมเอามาก,กันกล้องเปียกพี่นอ้องยังเก็บเห็ดพาสายฝนเดือนกุมภาพพี่น้องเอ้ปีนี่แปลกแห้งใค่ใ <laughs> เห็นกันทิ้งหาหนอน <laughs> อย่างก็เกิดขึ้นได้คือว่าล่ะพี่น้องธรรมชาติสมเอ๋อนี่ออสิดอกนึงพี่น้อง,องดอกออบานโอ้ยถี่ฝนแกงได้อยู่แกงได้อยู่์อ๋อบรรยากาศฝนกระลงเมลลเรื่อยๆแล้วพี่น้องจากสภาพห้องแห้งๆพี่น้องตอนนี้น้ำเต็มน้ำเต็มจนไหลพุ่หลับพี่น้อง คือว่านักเติบอยู่ฝนเอาเอาไปเอามาลงยางนักเลยพี่น้องบานนี่อมอันม่หามองลบไว้เยอะเกินอ้าเก็เโโโโบโซ่สองโซ่สามก่อนล่องนักเลยลเหรอตูงดี่จ้ะสูงพอไหวล่องสามล่อกน,นึ่งพี่น้องงามแห้งฝนกระโตขนาดฝนกระโตก็ฝนพี่น้องเอ้ย อาฝนเก็บเห็ดเลยหมดนี่เดี๋ยวแห้งเดี๋ยวคอยอยู่เนาะออดอกนึงพี่น้องเห็ดแดงต่ำแมนบ่ดอกนี่ยแมนบ่เอาดอกนี้ก่อนแดนกับแมนเนาะอ๋อทายถ้าผมกัญญากรเนี่ยเด้อพี่น้องฝนตกอ้งาเก่อนกันมื่อฝนตกพี่น้อง มนาเสื้อเดือนกุมภาพาฝนเก็บเห็ดพี่น้องได้เกตว่าคือเดือนสิงหาวันสันบรรยากาศสิงหาขึ้นาแล้วพี่น้ออีกดอกนึงพี่น้องนี่ข้าวดินงามอยู่ข้าวดินเนา้องเอาไปมา,มากสิได้แกงเหรอล่ะแกงแล้วลแกงไง,งโอ้เห็ดเผืงองเนาะมิถุนอะไะโอ้นี่เผืองข้าวไร้มิถา สอ,ส,สองดอกสี่ทั้งหลังดอกหนึ่งอ๋อปละส้งมันอยู่พี่น้องบางแนวหัวแพงมันอยู่มันอยู่ก็เลยแกล้งพี่น้องเลยแต่เฮ็ดผึงมมง่งหม้มีหนอบอบออีกสองสามเมือเฮ็ดผึ่งมันไหวไปแหละลาพี่นอออมม้องอไล่ส้มข้ามมืออีูทั้งหลังผีเจเกตปลุสนบอตกสุกเมือก็ติไข่เนาะมันตกนำหลายนำขนาดนำหลายตัว ควาื่นมันเกิน,ม,น,นมันเบา,เามันก็เลยบกเกิดเอาเอาไปมากกับเกือบเคืองตาแย่เกินแล้วพี่น้องกถือ่าหมานสาน,นึงอยู่พี่น้องเมื่อนี้เอตุี่บางคนบาง่ันก็นโทรหาเด้อพี่น้องเมื่อวานถักหาโทรโทรหาว่าเห็ุยังเกิดอยู่คนฟังปลาคือบวไปเก็บขอบคุณหลายๆพี่น้องเมื่อวานติดภารกิจอีลีก็เลยบริเเขาปลาพี่น้อง มืัอน,นี้ว่างกับพายเเกตพ่ามาแต่เดือดๆมะพร้ากกับบรรยากาศฝนตกพี่น้องแต่กับมันสำเนึงอยู่ดอกนี่แห้งงามแห้งง่มามอ้ยพาฝนเก็บกระกลุ่มอยู่น้อยเเกตมานเจอพี่น้องเดลยเก็บเพ <c oughs> เ็ดพน้ำยาเกตเด้อพาฝนแกเพ็ดพาฝนเดินกลุ่มผาพี่น้องเลยดอ,อกนี่กับงามางามเดนคือน,นั่งแบบนึงขาแบบนี้ <c oughs> นะเริ่มเบาแลวพี่น้องฝนเริ่มขาดเม็ดละเฮ็ดมะพีงามแห้งเห็ดพุนเห็นบ่สองสามดอกแดงๆขุนงามงามเนาะยางงามเลยพี่น้อง,งอยากให้แกงขนาดเนาะโอ้หูหใหญ่ไกลๆน้าไปเหมือน,นึงกับมามานคือเกา่าเนาะโอ้ขุนดอกหนึ่ง ลูกทีมันหลายน้อยจะเกลี่ยแม่งพี่น้องเฮ้ยจุ้มงามแห่งพี่น้องนะเกล <ผม S 3> ี่องดองเลยนี่จุ้มนึ่งเห็ดอู้แสดงมาสิะเกนเรื่อยๆดนี่รังฝนนี่เมียนโอ้ขาเสีได้เอาก่นอนเดี๋ยี่ดอกนึงพี่น้องงามขนาดเนาะเนาะมันเห็ดตัวนี้ละมันนี่ไอ้สีช้มเกลี่ยเวททอ,องหลายพระโลกเวททองหลายเห็ดยังจะเกลี่ย าแหลเอาเฮ็ดนาแหล่เอาเฮ็ดนาแหล่ก็เกิดพี่น้องบลาเนี้เห็นบ่อืงแมนดีลีแบบเมื่อกี้ก็พญีเตียอันเนาะเอ้ยถึงพญี่ปี่อันกันเด้อพญี่ปี่อันน่าจะเล่นพ่อกัดประจำพี่น้องปลาแถวนี่ขออนุญาตเอ่ยน้ำเด้อพญี่ปิ่วันนี้เก็บกับเพลินล้วนี่แม่นบอหลังแหล่ลังแหล่ปลาโฮมสแบงเจ้าเฝ้าหาวเด้อพญี่ปี่บอกกูร้ายดอก เอฟซี 4, พี่น้องทั้งอำเภอเดชอีกท่านหนึ่งกับทั้งกันทะลารักิ่นซื้อจังได้ยะเกตลืช <c oughs> ุวันนี้ทํามาลัดนะแมนพอกันประจำแถวนี่ลหละแต่มันก็เกิดบ่อร้ายหรอกครับกับพ่อได็กแกงอยู่ขยันรอเอาคาดว่าอีกมือสองมือร้ายแทรละ่ะพี่น้องตอนนี้สภาพอากาศฝนลงยางนัก ทองซ้ำเมื่อแหละยางหนักเลยพี่น้องตุ้งติ้วดอกพี่น้องดอกแรกของเฮ็ดเผิงอยู่เลยเฮ็ดเผิงกําลังได้ดอกเดียวเนาะแมข้งนั้นมีแต่เฮ็ดดอกเฮ็ดดินเฮ็ดร่วมทั่วไปล่ะพี่น้องนั่นเครื่องตาแยกเกศล่ะดอกนี้แห้งามแม่งพี่น้องได้จะรุ่นนี้เลยงามครับเฮ็ดยังแยกเกศสีบางหันเฮ็ดยัง นี dos, ่หละหอกพี bye. Bye ่พี่เห็ดดอกนู้นนี่ล้างตัดงามแห่งดอกนี่งามเลยเนาะย่างตัดตามโฮมที่เคยได้ละพี่น้องดอกนี่ก็งามงามโอ้ยหขี้ดินฝนตกดินเด่นใส่เนาะบางนายฝนหลุมกันเนามันเรื่อยๆอยู่พี่น้อง ฝนหยุดขาดเม็ดไปแล้วเดี๋ยวก็มาอีกับพี่น้องเริ่มย่อยไม่อีกหรอเพ็รก้อนหนาแข็งพี่น้องดอกงามงามมาอยู่ดอกเดียวแล้วห้อยเข่าเกลียวออกอีกนี่นี่เขาตัดขาไหวเห็นมันนี่มันไหนทีบอกมัเขาตัดขาไหวเพชรยังจะเก็เพ็รบดดินยังไงเพชรบดดินอุ้ยดอกงหญ่เต็มทีแหละนาะ อดอกนึงพี่น้องเพ็ดบดดินเป็นดอ,อกเป็นเหงาเลยน้อเป็นเหงาเนื้อพี่น้องอเหงปานหอนไก่นี่ลักษณะพี่น้องเออพ็ดบดดินโอ้ยดอกเดียวแกงแซ่บแท้เด้อพี่น้องนี่เป็นตาเจ้ห <H are> วานดีเขี่ยวกุบกุบกุบนุ่มนุ่มพี่น้องเวลาแกงสุกเวลาตักเข้าปากยิ่มนุ่มดี เมื่อบระเจเกตเหนื่อแล้วอ๋อตอนนี้ฝนกับขาดเม็ดแล้วพี่น้องเหนาพระเกตหนาวถอดเสือถอดเสือบอสอันี้บอสบอสหึเมื่อฉบับนั้นเลยกระมันอยู่พี่น้องเฮ็ดสิได้ก็ได้ผุนเกือบเต็มตาเจเกตเฮ็ดบดดินดอกง่ายด้วยเฮ็ดบดดินดอกใหญ่แจ็คดอกในแกงอยู่ดอกหนออเออแกงอยู่เอ๋อถือกระมันอยู่พี่น้องมื้อนี้ เอาคลิปนี้ก็ขึ้นซีเมนซัมนี่ละพี่น้องล่าพี่ล่า,ลาน้องกับบานก่อนไปยังยัยเกตชื่นชอบวิดีโอจังไหนก็ซอยเด้อพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิง่งเพื่อรับการแจง้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนฟองปลาคนฟองปลาขอ,ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคั่ติชมจังรอรุ่นน้ำคนฟังปลากับยัยเกตใหม่พี่น้องมือใหม่พุ่นละ,ะย่างกับบานเอาพักติ๋วไปใส่แกงเห็ดก่อนพี่น้องพักติ๋วปง่งใหม่งามงามผุดงามดี นอนวบวบเลยนานันอึดเส่ได้เลยนะอืมนาน,นัพนพักออกแบบนานนะันพักออกแบบนานันนานี่บ่มีเริ่พี่น้องพักออกแบบยังมาท่านปรุงเดนหัวคนปรุงนะก็ปกติพักติวนี่กะเดือนนี้บพราะท่านปรุงดอกพี่น้องปกติของถูกปีแต่ว่าปีนี้ฝนมาเร็วป้ากะชุ่มชื้นเขียวสะอุ่มแลวพี่นอ้องบ่ขึ้นนาแรงเก็บพักติวแล้วกับบานก่อนพี่น้องบานเนี้เอาเชืกเกตบอกพี่บอกน้องกับบาน สวัสดีค่ะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอิตี่คนตองปลาด้อ่ะมาเป็นกระแล่งแรใจให้ได้เกตตลอดเราโ่เก่งบันใดนครัเนี่ยเกตที่ว่าเก่งเก็บเวเก่งพี่น้องพูดย่างมานเลยพี่น้องมันแหละน้องเอจังรอาะ่รน้ำกันคลิปใหม่มื่อไม่พี่น้องวันที่เป็นการหาอยู่หากินแนวดวิธีใดช่วงได้บได้มากะ ขอบคุณเอฟซีพี่น้องตีซอยเป็นกำลังแรงใจบางคนบางตันกับโทรบอกทักบอกว่าเฮดเกิดอยู่เดอ้อคนสองปลาว่าสันขอบคุณในหลายครับผมพี่น้องบางเครือกะหูยูพี่น้องว่าเฮดเกิดแต่ว่ามันกะติดพระกิจมาบา่ได้เหมือนได้วางกับเขามานะจังลอรุ่นกับคนสองปลาไหมพี่นอ้องสําหรับคลิปนี้กลับบ้านก่อนพี่น้องมาหน้จังลอรุ่นน้ำกันไหมขอบคุณถูกกําลังแรงใจพี่น้อง สวัสดีครับ